กำหนดให้ครับ กำหนดให้ เอ ซี ตั้งฉากกับ บี ดี เนาะและ จุด C เป็นจุดกึ่งกลาง แบบที่สามครับแบบที่สามก็คือด้านด้านด้าน แบบนี้ง่าย เพราะว่าแค่จับคู่ก็พอ ก็คือมีด้านสีแดงเท่ากันหนึ่งคู่ ด้านสีเทาเท่ากันหนึ่งคู่ แล้วก็ด้านสีเขียวเท่ากันอีกหนึ่งคู่จบ แบบนี้คือไม่สนใจ ไม่สนใจมุมสนใจแค่ด้านอย่างเดียว นะครับ อ่ะ ตัวอย่างข้อห้าครับ กำหนดให้รูปสี่เหลี่ยม เอ บี ซี ดี เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ถ้ามุม ดี บี ซี ดี บี ซี มุมนี้นะ กลางหกสิบสอง จงหาว่ามุม ดี บี เอ กลางเท่าไหร่นะครับกลางเท่าไหร่หามุมนี้ นะครับโดยใช้ความรู้เกี่ยวกับ ความเท่ากันทุกประการ นะครับ โอเค จริงๆถามว่าเราสามารถหามุมมุม D อ่า เอ ดี บี ได้เลยไหม คำตอบก็หาได้เลย มองไปเส้นขนานก็ได้ ถูกไหม นะครับเราใช้พวกมุมแย้งมาช่วยก็ได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราจะใช้หลักของความเท่ากันทุกประการแบบด้านด้านด้านล่ะ จะเป็นยังไง นะครับมาดูกันเนาะ อย่างข้อนี้เนี่ยเห็นไหมว่าโจทย์เขาไม่สั่งว่าต้องพิสูจน์อะไร มันเริ่มเกิดความสงสัยว่าแล้วเราก็ต้องทำอะไรก่อน เวลาโจทย์สนใจองค์ประกอบเล็กๆก็คือองค์ประกอบแค่มุมนี้ใช่ไหม นักเรียนต้องทำการพิสูจน์องค์ประกอบใหญ่สุดก่อน ก็คือพิสูจน์ว่ารูปสามเหลี่ยมตัวนี้ กับสามเหลี่ยมนี้ มันเท่ากันทุกประการหรือเปล่า นะครับ ตอนนี้ครูกำลังจะดูสามเหลี่ยมตัวบนนะ กับสามเหลี่ยมตัวล่างนะ โอเค นะครับ ทีนี้ กำหนดให้ A B C D เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า และเรารู้ว่า มุม ดี บี ซี กลาง หกสิบสอง ใช่ไหมทีนี้ข้อนี้เนี่ย เราจะหามุม บี ดี เอ ใช่ปะ แต่ว่าต้องพิสูจน์อะไร ก็พิสูจน์งานใหญ่ก่อนแล้วกัน พิสูจน์ว่า เรารู้ใช่ไหมครับว่าตอนนี้พิสูจน์ว่าอะไร มุมนี้กับมุมนี้เท่ากัน เพราะเรารู้ดีใจมันคือมุมแย้งเส้นขนานใช่ไหม พิสูจน์ว่ามุม เอ ดี บี เท่ากับมุม B บี ซี ถ้าเราพิสูจน์ได้ว่ามันเท่ากัน ก็จบ ก็ copy เลยตอบ หกสิบสอง แบบนี้ นะครับ เริ่มต้นกัน ขั้นพิสูจน์ครับ โจทย์กำหนดให้ว่า A B C D เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า เขียนไว้ครับ ขั้น กำหนดให้ ทีนี้ การที่บอกว่าสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ยกว้างมากเลยนะ เราต้องเอาสมบัติมันมาใช้ สี่เหลี่ยมผืนผ้าบอกอะไรเราบ้าง บอกว่า หนึ่ง ด้านกว้าง ยาวเท่าด้านกว้าง และสอง ด้านยาว เท่ากับด้านยาว ใช่ไหม เพราะฉะนั้นอ่ะจบไว้ก่อนเนาะจะได้ว่า เอ บี เท่ากับ บี ซี เหตุผลเพราะว่า อ่ามันคือด้านอะไรครับด้านกว้างเนาะ ของ สี่เหลี่ยมผืนผ้า เอ บี ซี ดี นะครับด้านกว้างต้องเท่ากัน พอมีด้านกว้างเสร็จก็ต้องมีด้านยาวด้านสีฟ้าเนาะเหมือนกัน ด้านสีฟ้าครับ เอ ดี เท่ากับ บี ซี เท่ากันครับเพราะมันคือด้านยาวเนาะ ด้านยาวของสี่เหลี่ยม ผืนผ้า นะครับสมบัติของสี่เหลี่ยมผืนผ้าบอกไว้ว่าด้านกว้างเท่ากันด้านยาวเท่ากัน ใช่ไหมตอนนี้มีสองด้านนะมีแดงกับ ฟ้านะครับ ทีนี้ขาดอีกด้านหนึ่ง ก็เหมือนเดิมเนาะ อันนี้เลย ถ้าเรามองรูปสามเหลี่ยมบน ถูกไหมตอนนี้เรากำลังมองสามเหลี่ยมบนเนาะกับสามเหลี่ยมล่างอยู่ จะเห็นว่าด้านสีเหลืองนั้นเป็นด้านเดียวกัน หรือด้านร่วมมันเองนะครับ คือถ้าเกิดนักเรียนจะเขียนคำว่าด้านเดียวกันก็ไม่ผิดหรอก นะครับแต่ถ้าเกิดใช้คำศัพท์ถูกต้องคือโจทย์ใช้คำว่าด้านร่วมกัน นะครับด้านร่วมกัน คือด้านที่มีขนาดและวางทับกันเป๊ะๆนะครับ ด้านร่วมกัน เพราะฉะนั้นครับตอนนี้มี ฟ้าแดง เหลือง เท่ากันสามคู่เนาะ แสดงว่าสามเหลี่ยมบน เอ บี ซี ต้องเท่ากันทุกประการอ่ะโทษครับ เอ บี ดี นะ D dog ต้องเท่าทุกประการกับสามเหลี่ยมล่างคือ บี ดี ซี เหตุผลคือ ด้าน ด้าน แล้วก็ด้าน แต่ว่าโจทย์ต้องการอะไรนะโจทย์ต้องการพิสูจน์ว่าไอ้มุมเขียวเท่ากับมุมเขียวด้วย นะครับสังเกตไหมว่ามุมเขียวรูปล่างนะ มันคือมุมที่อยู่ระหว่างเหลืองกับฟ้า และมุมเขียวรูปบนนะอยู่ระหว่างฟ้ากับเหลืองเหมือนกันแสดงว่ามันคือมุมคู่เดียวกัน ใช่ไหม เพราะฉะนั้นครับเราจะได้ว่าดังนั้น มุมเอาเขียวบนก่อนนะ เอ ดี บี ต้องเท่ากับมุมเขียวล่างนะครับ ดี บี ซี เหตุผลคือ มันคือมุมคู่สมในกัน ถ้าเกิดว่าเรารู้ว่ามุมเขียวเท่าเขียวแล้วซึ่งเขียวบนตอบหกสิบสองใช่ไหม แสดงว่าตรงนี้ก็ต้องตอบหกสิบสองด้วยครับ ดังนั้นที่โจทย์ถามว่ามุม บี ดี เอ เท่าไหร่ บี ดี เอ กับ เอ ดี บี อันเดียวกันนะ ดังนั้นมุม บี ดี เอ จะเท่ากับหกสิบสอง ด้วยเช่นเดียวกัน ตามทันไหมครับ อ่าดูข้อข้อหกนะครับข้อหก จากรูปครับกำหนดให้รูปสามเหลี่ยม เอ บี ดี เป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว ถ้า เอ ซี ตั้งฉากนะเห็นไหมตั้งฉาก กับ บี ดี อันนี้นะ และจุด C เป็นจุดกึ่งกลาง แปลว่ากึ่งกลางแปลว่าตัวนี้เท่ากันนะ จงพิสูจน์ว่า บี เอ ซี บี เอ ซี มุมนี้นะ เท่ากันกับมุม ดี เอ ซี อันนี้นะ โอเค ทีนี้โจทย์เขาบอกว่าสามเหลี่ยมหน้าจั่วออกมาครับหมายถึงอะไร สามเหลี่ยมหน้าจั่วนะครับคือสามเหลี่ยมที่มี ด้านเท่ากันสองด้าน และมุมเท่ากันสองมุม ซึ่งถ้าเรียนลองดูรูปนี้นะครับเขาบอกว่าอันนี้เป็นหน้าจั่ว เราจะได้ว่าคำว่าด้านเท่ากันสองด้านคือ อันนี้ กับอันนี้ใช่ไหม และมุมเท่ากันสองมุมคือมุมนี้ กับมุมนี้ใช่ไหม อันนี้คือสิ่งที่เรารู้นะจากสมบัติดังกล่าวนะครับแต่ว่าจดไว้ก่อนเผื่อต้องใช้ โอเค นะครับแต่ว่าข้อนี้ครูอยากให้ใช้สมบัติของด้านด้านด้านไว้ก่อนนะครับถึงแม้ว่าในข้อนี้สามารถทำได้หลายแบบก็ตาม โอเคนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่จะทำการพิสูจน์มุมสีเหลืองได้นั่นหมายความว่านักเรียนต้องพิสูจน์ว่า สามเหลี่ยม ด้านบนครับสามเหลี่ยมสีฟ้า นั้น เท่ากันกับสามเหลี่ยมรูปร่างครับสีขาว เพราะฉะนั้นครับ เริ่มต้นเลย กำหนดให้ครับ กำหนดให้ เอ ซี ตั้งฉากกับ บี ดี เนาะและ จุด C เป็นจุดกึ่งกลาง ของด้าน บี ดี นอกจากนี้ครับเขาบอกว่า เอ บี ดี เป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว เพราะฉะนั้นครับ ต้องการพิสูจน์ว่า บี เอ ซี เท่ากับ ดี เอ ซี มุมสีเหลืองเนาะ ขั้นพิสูจน์ครับ ตอนนี้เนี่ยลองดูประกอบเนาะครูจะพยายามใช้ความรู้เกี่ยวกับด้านด้านด้าน อันนี้ เท่ากันเพราะเรารู้นะว่ามันเป็นจุดกึ่งกลาง จุดกึ่งกลางมันต้องแบ่งเท่ากันใช่ไหม เพราะฉะนั้นขั้นพิสูจน์ครับเขียนก่อนเลยว่า C เป็นจุดกึ่งกลาง กึ่งกลางด้าน บี ดี นะครับ C เป็นจุดกึ่งกลางด้าน บี ดี เหตุผลเพราะ กำหนดให้ ใช่ปะ จากนั้นครับถ้า C เป็นจุดกึ่งกลาง เราจะได้ว่า บี ซี ต้องเท่ากับ ซี ดี สีส้มนะ บี ซี เท่ากับ ซี ดี เหตุผลเพราะ C เป็นจุดกึ่งกลาง ของด้าน บี ดี ตอนนี้มีสีส้มมานะ จากนั้นครับจะไปอ้างสีแดงต่อนะ สีแดงเนี่ยอ้างจากสมบัติของหน้าจั่วใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยครูก็ต้องโยนหน้าจั่วขึ้นมาก่อน สามเหลี่ยม เอ บี ดี เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะครับ โจทย์กำหนดให้ จากสมบัติของหน้าจั่วครับ เราจะได้ว่ามันจะมีด้านสองด้านเท่ากัน ก็คือด้านนี้กับด้านนี้เนาะ มองรูปใหญ่นะครับ รูปนี้นะ หน้าจั่ว ด้านนี้กับด้านนี้ต้องเท่ากัน ตามสมบัติหน้าจั่วนะ เราก็จะได้ว่า เอ บี ต้องเท่ากับ เอ ดี คือคู่สีแดงนะครับ เหตุผลคือสมบัติของหน้าจั่ว สมบัติของสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะครับ และสุดท้ายครับ ตัวนี้ นี่ สีเขียว สีเขียวเนี่ยเป็นด้านที่อยู่ติดทั้งสามเหลี่ยมสีฟ้า และด้านเดียวกันของสามเหลี่ยมสีขาว แปลว่าสีเขียวคือด้านร่วม เพราะฉะนั้นครับ เอ ซี เท่ากับ เอ ซี มันเป็นด้านร่วม ดังนั้นครับ เดี๋ยวนะที่เต็ม เดี๋ยวขอเลื่อนนิดนึงนะ ดังนั้นเราจะได้ว่าสามเหลี่ยมสีฟ้าครับ สามเหลี่ยม A B C จะเท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยมสีขาวครับ A C D เหตุผลคือ ด้าน ด้าน แล้วก็ด้าน ดังนั้น โจทย์ให้พิสูจน์มุมสี่เหลี่ยมเนาะ มุมสี่เหลี่ยมครับ เดี๋ยวขอเขียนตรงนี้นะ ที่เต็มแล้ว ก็คือมุม บี เอ ซี เท่ากับมุม ดี เอ ซี เหตุผลคือ มุมคู่สมในกัน จบนะครับ เท่ากันจริง โอเคไหมครับ?